สะเดาแม่ก็ล้างให้สะอาดนะคะ นี่เป็นสะเดาที่เราปลูกเอง สะเดามัน ปลูกแค่2 ปี แม่ซื้อกิ่งมาปลูก2 ปีก็ได้กินแล้วค่ะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งนะคะ ไว้น็อกสะเดา แล้วก็น้ำร้อนนะคะ แม่ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำสะเดาลงลวกเลยค่ะ เราจะลวกสะเดาด้วยน้ำร้อนนะคะ ในน้ำร้อนแม่ก็ใส่เกลือเข้าไปประมาณ1ช้อนชานะคะ เราก็ลวกสะเดา สะเดาของเราไม่ขมนะคะ แม่ก็จะลวกแค่รอบเดียว ก็จะขมปลาแล่มปลาแล่มหน่อยนึง นะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ตักขึ้นจากน้ำ แล้วก็นำน็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ ในน้ำเย็นแม่ก็จะใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยน้ำแข็ง สะเดาวิธีนี้ทำให้สะเดาสดนะคะ เราสามารถเก็บสะเดาไว้ได้นาน เราจะนำมาทานใส่ตู้ฟรีซไว้นะคะ เข้าไปดูในไลฟ์สดที่แม่ในไลฟ์ที่แม่ทำเมนูคราวที่แล้วนะคะ วิธีเก็บสะเดา เราได้สะเดาอย่างนี้แล้วนะคะ เรานำมาพักไว้ก่อน สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์วันนี้จะพาเข้าครัวมาทำเมนูยำสะเดาปลาทูนะคะ แล้วก็มีสะเดานะคะ แม่ลวกแล้วก็เด็ดเรียบร้อยแล้ว จะมีปลาทูวันนี้แม่เพิ่มปลาแซลมอนนิดหน่อยนะคะ เครื่องยำของเราก็จะมีมะนาว หอมนะคะ แล้วก็หอมแดง พริกซอย แล้วก็จะมีพริกขั่วค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ แม่ใส่น้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนน้ำตาลกับ น้ำปลาให้เขาเข้ากันนะคะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน ใส่มะนาวค่ะ มะนาวเป็นมะนาวสดนะคะ ความหอมเขาก็จะเยอะกว่าอร่อยกว่ามะนาวที่เราซื้อมาเป็นมะนาวขวด มะนาวสำเร็จรูป หน้านี้เป็นหน้าสะเดานะคะ เขากำลังออกดอก ลองมาทำเมนูนี้ ก็จะดีนะคะ เพราะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพด้วย ใส่พริกลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนน้ำยำให้เข้าๆกันนะคะ เรามาชิมรสให้เขาออก เปรี้ยวหวานเค็มตามค่ะ เมื่อได้รสตามที่เราต้องการนะคะ เราก็ใส่หอม หอมซอย หอมแดงซอยลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ความเผ็ดนะคะ ก็แล้วแต่ตามที่เราชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ให้พริกเยอะๆหน่อย ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ ใส่สะเดาค่ะ สะเดาของคุณแม่ก็จะเป็นสะเดามันนะคะ ล้างความสะอาดแล้วก็ลวก แล้วก็มาน็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ใครจะใช้เป็นปลาช่อนหรือปลาดุกก็ได้นะคะ เราคนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ปลาแซลมอนค่ะ ปลาแซลมอนจะใช้ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เรามาชิม อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติกำลังดี เราก็ใส่หอมซอยนะคะ หอมสดลงไปนิดหนึ่ง ไม่ต้องเยอะนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก แล้วเราก็จัดเสิร์ฟ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบเทปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เมนูอร่อยๆ นะคะ ใครจะยำเป็นยำหมูสับก็ได้ ก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่ง รสชาติเขาก็จะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ นิดนึงนะคะ แล้วก็จะได้ความขมนิดๆ จากสะเดา มันๆ ขมนิดๆ ก็จะอร่อยค่ะ เราก็ตัดแต่งด้วยพริกนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนนะคะ ลงไป น่าทานไหมคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบเทปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามนะคะ ว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไร เทปนี้สวัสดีค่ะ